ตอนนี้เราก็มีเอออะไรไดฟูกุไดฟูกุสตรอเบอรี่นะจ๊ะ เราไปซื้อมาจาก เอออะไรนะ ตลาดนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดอีกที่หนึ่งนะจ๊ะ ที่นี้ก็มีไดฟูกุเหมือนกันแต่ว่าที่เนี่ยไดร้านไดฟูกุมันปิดเราก็เลยพาแม่ไปที่อื่นนะ นี่ อันนี้เราซื้อมาแต่อันนี้อะลืมรีวิว อันนี้เกือบกินไปแล้วแต่เพิ่งนึกได้ว่าต้องมารีวิวแต่ขอ เออแค่เออลืมเอาแค่เอาสติกเกอร์ออกนะคะ แค่เอาสติกเกอร์ออกนะยังไม่ได้กินนะ ส่วนอันนี้อันนี้ก็ยังไม่เอาสติกเกอร์ออกนะคะ เดี๋ยวมาบอกกันอันไหน อันนี้นะคะเป็นชาเขียวนะ อันนี้เป็นชาเขียวนะ ไม่ใช่ช็อกโกแลต ส่วนอันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ เป็นไส้สตรอเบอรี่ทั้งสองนะ นี่อันนี้คือจะเบากว่า แต่อันนี้จะหนักกว่า เพราะอันนี้เหรอแพงกว่านะ อันนี้ อันนี้ลูกละห้าสิบสองบาท แต่อันนี้ลูกห้าสิบตรงฮะ ยิงกันเลย ขอกินช็อกโกแลตก่อนเลยนะ
เอามาหมดไส้กรอกชีสกำลังทำ
เหรอ?